สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศทุ่งนาอำเภอน้ำยืน ตอนเช้าๆจ้ะ เวลา7 โมงกว่าๆแล้วพี่น้องหมอกยังลงเต็มอยู่ พามาเบิงวิถีชีวิตคนนอนนาจ้ะ ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังออกมานอนนาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็มีสุกแล้วก็มีจ้ะหมูยังอยู่ ยังบ่ทันสุกก็มี เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหลายรุ่นจ้ะ เป็นข้าวดอนำข้าวใหญ่นำข้าวเหนียวข้าวเจ้า บรรยากาศดีๆจ้ะพี่น้องเลยอยากเก็บมาฝากพี่น้องเฮาจ้ะคลิปนี้ บรรยากาศมันสิเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวบ่พี่น้องหมอกคือหลายแนมบ่เห็นเลย ไปจอดรถไว้จ้ะ ว่าสิเข้ามาซื้อของอำเภอน้ำยืนมื้อนี้ เลยถือโอกาสพาพี่น้องเฮาแวะเล่นนำแม่ก่อนจ้ะ เขาก็ล่มเกือบเบิดแล้ว เดี๋ยวไปหาเจ้าของนาเพิ่นจ้ะพี่น้อง แม่หนูนาสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้บ้านหยังก่อค่ะนี่
บ้าน อันมันเป็นโนนเจริญศึกษาค่ะ
โอ้บ้านโนนเจริญเนาะโนนเจริญศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ทางสิเขาอำเภอน้ำยืนเฮาพี่น้องเบิ่งเถียงนาก็เป็นตาอยู่ตาอยู่ อันแม่มานอนอยู่นานี่จักปีละจ้ะนี่
4-5 ปีล่ะ
4-5 ปีพ่อหวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
กำลังปิ้งหยังล่ะพ่อ
<laughs> ปิ้งตับไก่
ปิ้งตับไก่มันที่พี่น้องบรรยากาศแสนดีเลยจ้ะอยู่นา
วิวดี
วิวดี
งามแฮง
มาอยู่จังสีม่วนได้เนาะจ้ะเนาะ
จ้าม่วนอยู่
เออ
เพราะมันไกลไฟฟ้าไม่ลุงเรื่องค่าเหล็กซ้ำอยู่อำเภอ
จ้ะ อันเฮ็ดนาจักไรจ้ะอยู่นี่
อยู่นี่ประมาณ 10 ไร่
10 ไร่ 10 ไร่
จ้า 10ไร่
ลางปีก็เห็นดำเอาเนาะแม่นบ่จ้ะ
ดำตลอดทั้ง 5 ปี
ดำตลอดโอ้ย
ดำ5 ปีบ่ได้หว่านจักเทื่อ
จ้ะ เฮ็ด
ดำ 2 เท่า
ดำสองเท่าซ้ำ
จ้า
ว่าสิพาพี่น้องแวะมาเบิ่งตอนพ่อกับแม่เพิ่นดำนากะขี่รถผ่านนะจ๊ะ
โอ้ บ่อ๋อ
ว่าขยันแฮงพ่อกับแม่นี่เห็นเขาหว่านกะบ่หว่านนำเขาเนาะ
บ่
เป็นหยังคือยังดำยังเฮ็ดแบบเก่าอยู่แม่
มันเป็นแบบจั่งใดล่ะมันคันใส่รถเกี่ยวหมายถึงกะย้านมันปั่นขี้ดินขี้หญ้า ให้กินนี่เอาออกนี่นะพ่อมึงไร
เออ
กะย้านเขาปั่นดินปั่นหญ้าปั่นขี้หินให้กินมันคล้ายๆว่าเฮาโบราณเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหุ่นคือเฮามักกินแบบโบราณจังซั้นนะ
โอ้เกี่ยวกับเกี่ยวมือบ่แม่
เกี่ยวมือมัดเองตอกมีอยู่
มัดเอง
3,000 ทั้งถึง
โอ้จักตอกไว้อย่างดี
นี่อยู่แจนี่ซื้อเอาพันละ 100จ้ะ
โอ้พันละร้อย อืม
ซื้อเอามัดเองหาบเอง
มัดเองหาบเอง
เอาเฟืองแม่นเอาเฟืองพอได้ให้งัวให้ควาย
จ้า ยังใช้ชีวิตแบบเก่าๆโบราณเฮาเนาะฟังวิทยุพี่น้องนี่
โบราณ แม่น จ้า วิทยุ
<laughs> นึ่งข้าวเตาฟืน
จ้า
อยู่ บ้านนอกเฮาหาเบิ่งยากจ้ะแบบนี้เนาะแม่เนาะ
เออ
วิถีชีวิตแบบนี้
บ่มี
เออก็เลยอยากเก็บบรรยากาศไปให้ลูกหลานเฮาเบิ่ง
อืม
ส่วนมากก็สิเห็นตั้งแต่เรือนปูนเรือนนี่เนาะ
แม่น จ้า
อยู่แต่นำ
ก็คือจั่งซั้นนาข้างๆเพิ่นก็เพิ่นหว่านเบิดเดะนี่หว่านเบิดหญ้าเพิ่นก็หลายถ้ามันฝนบ่ตกบ่ลมนี่มันหญ้าท่วมข้าวเพิ่นมีพันเดียวนี่ล่ะ
ป่าซีเมนต์ อืม เออจ้ะ
มีพันเดียว
ไปเบิ่งรอบๆนี่แม่ปลูกหยังไว้แหน่ <laughs> เฮ็ดเกษตรผสมผสานปลูกไว้กินบ่แม่หรือปลูกไว้ขายนำบ่นี่จ้ะ
โอ้ โอ้มา จ้า แม่น ปลูกกิน
พี่น้องบักพริกเราหน่วยใหญ่หน่วยดกดีแท้
<laughs> อันนี้ร้านเก็บหมู่บ้านถ้าบ่เก็บดกแฮงกว่านี้จ้า
บ่ โอ้ยพี่น้อง บักพริกพันธุ์หยังนี่จ้ะนี่
ถ้าบ่เก็บ พริกปีค่ะมันเป็นธรรมดาพริกพันธุ์ธรรมดา
สิเฮ็ด ปลอดสารเบิดบ่แม่
จ้าปลอดสารเบิด
โอ้
มันบ่มีหยังแบบกินธรรมชาติเก็บกินได้เลย
อืม ก็สิกูดๆแต่ว่าก็ดกดีเนาะจ้ะเนาะ
จ้ามันบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังก็ปลูกธรรมชาติ
เออ ได้กินส่ำใดก็เอาแม่นบ่แม่
จ้าจ้า
นี่พี่น้องต้นนี้
อันหลานมาเก็บเมื่อวานเพิ่นไปสีข้าวเพิ่นเลยเก็บปกติดกเป็นปั่นๆอยู่
เออ
ดกแฮง
สาเลี้ยงปลานำบ่จ้ะนี่
เลี้ยงปลาอยู่จ้าเลี้ยงอยู่มันเป็นปลาสะเพียนปลานิลทองแดงๆจ้าปลากินพืช
โอ้ปลากินพืชเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยหลายปานใดนี่แม่จ้ะ
ประมาณพัน
พันโต
ตอนนี้ออกแม่ไปลูกก็สิประมาณพันกว่า
โอ้สระกว้างจักเม็ดเลิกจักเม็ดเนาะนี่แม่
เลิกประมาณ6 เมตร
เลิก6 เมตร
จ้ากว้างประมาณ35
กว้าง
35 เมตร
กว้างยาวเนาะ
35จ้า
บ่ใหญ่บ่ยาวปานใดดอกเด้อพี่น้องเบิ่งขนาดเอา
จ้า
<laughs> บาดนี้ต้นอิหยังนี่แม่นี่
อ๋อกบบักตูมกินกับลาบบักตูมน้ำ
โอ้ จ้ะ ตูมน่ะ
บักตูม
อืม
ลำไยแล้วก็มีผักสะไลอันนี้ก็ บักม่วง อันน้ำดอกไม้
โอ้ยเป็นดอกแล้วตัวนี้ต้นน้อยๆจ้ะ
จ้า กำลังเป็น
นอนเอาบรรยากาศเนาะแม่เนาะอยู่นาเนาะ
ดอกไม้ จ้า
ได้ปลูกผักปลูกหญ้ากินพร้อม
ปลูกอยู่
อืม นี่มีครบเบิดเลยพี่น้องบักเขือยาวแล้วก็มีนี่
<laughs> เกลือยาว
โอ
หน่วยหนึ่ง
้ ข้าวโพดก็มี
จ้า
ที่หน่วยบักยาวเลยนี่
เบิ่ง
บ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะแม่เนาะ
เบิ่ง บ่ พอมึงเอิ้นเอาหมาไปเอาข้าวมันกินได้เร็ว เอิ้นเอาข้าวมันกินเนี่ย
อยากปลาก็กินปลาบัดนี้ใช้น้ำใช้แม่
แม่น น้ำซื้อเป็นน้ำกะติกแล้วก็รองน้ำฝนไว้ต้ม น้ำเพิ่นกินน้ำร้อนน้ำหยังซะนะส่วนมากสิกินน้ำในกระติกซื้อน้ำเอา
โอ้ จ้ะ อันนี้
อันนี้กก
บ่อนใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ยปอ
จ้า อันนี้บักแข้ง
บักแข้งก็มี
จ้าแข้งบ่มีหนาม
โอ้บักแข้งไร้หนาม
แม่นกกบักตะกบแล้วก็กก
อืม
อันนั้นดอกแค ใบกะเพราแล้วก็มีกกบักตะกบแล้วก็มีกกกาว
เออ
ปวดมือใส่
ข้าวแม่ได้ขายนำบ่นี่เฮ็ด
ข้าวปีนี้ได้20,000บ่ได้ขายเบิด
โอ้
ข้าวนั่นข้าวมันได้หลายแฮงบ่ค่อยได้ขาย
ขยันแฮงเนาะ
จ้าส่งลูกเรียนจบปริญญาพอดี
โอ้
ซื้อไม้ดู่แหน่ขายข้าวแหน่ขายไม้ยูคาแหน่แล่นที่นำ
เป็นผู้ค้าแม่ค้าไม้เนาะ
จ้า
โอ้จ้ะ
ซื้อไม้ให้เฒ่าแก่เพิ่น
โอ้
อันนี้บักเงาะ
บักเงาะ
ค่ะปลูกข้าวโพดแล้ง บักพร้าวเตี้ยจ้าอันนั้นผักกาดผักบุ้ง้ต้นบักฮุ่งบักพริก
ผักบุ้งก็มี โอ
อันบักถั่วป
<laughs> อยู่โพนนั่นพี่น้องมีแต่ของกิน
ี ถั่วปีแบบงามเลย
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตย่างไปเบิ่งแม่เด้อค่ะ
ไปเบิ่ง จ้าจ้า
นอนอยู่หน้ากันนี่แหละพี่น้องพอได้
อันมีคนมาสัมภาษณ์หลายอยู่ว่าเขาว่าอ้าวคุณเจ้าคือเฮ็ดคือโบราณแต่ยายว่าซั่นอ้าวโบราณตัวละลูกก็เลยว่า เพิ่นก็มีมาถ่ายมาหยังให้อยู่แต่เพิ่นว่าหน้ามันดำตลอด
เนาะ
มาเบิ่งดูแลเบิ่ง
นี่พี่น้องโพนนี่ <laughs> โพนนี่มีแต่แนวกิน
จ้า จ้า
ปลูกผักบุ้งเนาะ
ผักบุ้ง
อากาศแน่ บักพริกแน่บักหุ่งแน่พี่น้องทางนี้
จ้า ผักกาดปลอดสารพิษ
เออ
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
จ้ะ
บักฮุ่ง อันนี้บักถั่วปี
บักถั่วปีเป็นหน่วยแล้วบ่จ้ะ
กำลังปลูกแต่ว่าม่วนนั้นมันได้กินอันนี้ถั่วปี
โอ้
ถั่วแบบ
นี่เด้ออกหน่วยแล้วตัวละนี่
จ้ามันจะเป็นบักใหญ่เลยนี่ถั่วใหญ่กว่าบ่มืออีกถั่วขาวๆ
บ่ โอ้
สั้นๆถั่วปีแต่ว่าใหญ่แฮง
จ้ะ
พันธุ์เอามาแต่เกษตรกร
ลงเกี่ยวข้าวนี่ก็ได้ตำบักถั่วพร้อมตัวนี้
จ้าถั่วปี
อยากบักหุ่งก็อยู่นี่เนาะบักพริกก็มีพริกแล้วดกดีแฮงพี่น้อง
แม่นบักพริก ร้านเก็บเมื่อวานถ้าบ่เก็บมันหลายแดงกว่านี้ โอ้ เอ้กล่องสั่นดีแล้วเนาะ
เออ
จ้าพริก
จ้ะ
บักฮุ่งเตี้ย
บักหุ่งเตี้ยหน่วยดกดี
แม่นแม่น
เบิ่งบริเวณรอบๆเถียงนาพี่น้อง
จ้า อันนี้ข้าวเจ้า
อันหลังคานี่เพิ่งเปลี่ยนปีนี้แม่นบ่จ้ะ
จ้าคุปีกะเซ่เล็กแจ๊ก
<laughs> ซุปีแฮ่งได้บรรยากาศกว่านี้เด้อพี่น้องเป็นเซ่ๆเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
เป็นแบบโบราณเลย
แบบโบราณ
ข้าวก็งามคัก
ข้าวแบบมันแล้งนะบัดนี้ก็หว่านแล้วก็ถอนกล้าแล้วก็มาดำมันก็เลยข้าวบ่ทันกันมื้อนี้ข้าวเจ้า
โอ้ สิเป็นหลายๆรุ่นเนาะ
จ้ามันเป็นหลายรุ่น
ถ้าใช้รถเกี่ยวก็มีหินมีหญ้าคือว่าเนาะ
แม่นแม่นบ่เคยใส่รถจักเทื่อ ผักพาย
ผักคายก็มี
ปลูกผักพายแม่น
ไปตำบักหุ่งพี่น้อง
จ้า เก็บไปตำเด้อ เก็บบักถั่วบักตำ แต่ว่าแสงมันมีคนมาเพิ่นมาสัมภาษณ์อยู่แต่ว่าตะเว็นแดงๆใหญ่ๆน่ะวิวดีเพิ่นก็มาถ่าย
จ้า อยู่เนาะพี่น้อง
จ้า
ความฝันก็
ถ้าเอาหัวอาหารหว่านลงสิมันจะขึ้นเป็นแผ่นให้เบิ่ง แม่นมันสิมีปลานิลกับปลาในในท้องสีแดง
บักถั่วนี่แนมมายามใดก็เห็นอยู่เลยเนาะ
บ่เอาคือบ่แวะมาเก็บไปตำ ส่วนมากบ่ได้ขายดอกพี่น้องหลายแจกมีแต่พี่น้องมาเก็บไปกิน
โอ้
บ่ได้ขาย
ของ
เมื่อวานนี่ก็เพิ่นเก็บบักพริกไป 2-3 ถ้วยหลานเพิ่นไปสีข้าวอยู่พุ่นล่ะบ้านเพิ่นดวนพุ่น ผักพาย <laughs> ปลูกผักพาย
แนวนี่ก็พอดี
จ้ะพอได้กิน
อยู่ได้เนาะแม่เนาะ
ลวกแน่เจ็บแน่ อันนี้ก็
พี่อีหยังเราบ่ทั่วดินเนาะปลูกพี่น้องในสระ
ถั่วดินมาจากพันธุ์ระยอง
พันธุ์ระยอง
จ้าระยองพันธุ์หน่วยใหญ่ เนี่ยหน่วยใหญ่
โดนปานใดแม่มันจั่งได้เป็นหัวให้เรากินนี่
3 เดือน 3 เดือน
หน่อย3 เดือนเนาะ
จ้า สิถอนแล้ว เอาพันธุ์มาจากระยอง พี่น้องเพิ่น
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นเม็ดลายๆสุดลายคือ
บ่โอ้ทั้งในมันเป็นลายๆ
เสือคือเสือโอซอนี่
จ้ะ
เม็ดมันจะเป็นลายๆ
โอ้นั่นเด้พี่น้องแบบเขาขายนำไฟแดงบ่แนวนี้เนาะ
นะ เดี๋ยวนะ บ่มีแถวนี้บ่มีค่ะบ่มีเห็นบ่
บ่มีบ่ โอ้นั่นพี่น้อง
เบิ่ง มันเป็นพันธุ์นี่โลละ300ดองเพิ่นซื้อมาฝาก
บ่
จ้าบ้านเฮามันจะมีเม็ดแดงกับเม็ดขาว
จ้าแม่นๆ
นี่มันเป็น พันธุ์
กำลังเคยเห็นพี่น้อง
บ่มีเลย
พันธุ์ลายๆเนาะ
แม่น
เขาขายโลละ300บ่แม่
300เพราะว่าคือเม็ดมันน่ะ300ซื้อเพิ่นซื้อมาเพิ่นเลยเอามาฝากก็เลยปลูก
โอ้
แล้วก็ถอนแล้วเอาเนี่ย
เราบ่ให้ว่างเลยคือสระเราพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กินเนาะ
บักเขียบ
อือบักเขียบ
ค่ะมีบักเขียบ
ข้าวงานนี่สุกแล้ว
สุกแล้ว <laughs> ล่มปะงาง
ค่ะ
บักเขียบตัวนี้เป็นบักม่วงเขียวเสวย
บักม่วงเราก็ปลูก
จ้าตัวนั้นน่ะน้ำดอกไม้ตัวนี้เขียวเสวย
โดนแล้วบ่แม่นี่บักม่วงนี่
บักม่วงกำลังปลูกประมาณนี้ละลงหน้า
โอ้ปลูกพร้อมลงนานี่
จ้า
บักถั่วเราพี่น้อง ปลูกใส่ข้างปักหลักไม้อันเดียวสองอัน <laughs> ยกไปปุ่มเลยจ้ะนี่ สุดยอดบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ความฝันก็อยากมาอยู่แนวนี้ล่ะ
จ้า มีอยู่ตัวมีสายนี่เพิ่นสิขายอยู่
บ่
จ้ามีหนาทางดำนี่
โอ้
เพิ่นสิแบ่งอยู่ไร่หนึ่ง2 ไร่ จักหน่อยก็เป็นอำเภอมาแล้วนี่
ทางนี้เพิ่นขายที่แพงบ่แม่ไร่ละเท่าใด
ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ล่ะจักล้านพอมึงเพิ่นห้องล้านเท่าไหร่ ไร่ละ เออ ล้านกว่าล้านห้าบ่
ที่ไร่ละบ่พ่อ
แม่นติดทางดำแต่มันบ่มีโฉนดนะคะแม่น
เพราะว่า ทางดำที่ยืนแล้วก็ติดอำเภอน้ำยืนนำเนาะ
แม่น ตัวนี้ฟ้าลั่น
โอ้จะได้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆอยู่ดอกแม่เล่าปลูกไว้ตลอดพี่น้อง
อันนี้ฟ้าลั่น เออ อันนี้ฟ้าลั่นตัวนี้มะขามหวาน
บ้านก็มี
จ้า
เออขยันปลูกแฮง
ขามหวาน อันนี้มะถั่วเกษตร เกษตรกร
เฮาเอา
แก่แล้วบ่เดี๋ยวไปตาม
อันนี้เก็บไว้นี่เอาแนวมันได้ต่ออยู่บ่
ค่ะได้อยู่เอาไหน
โอ้
นี่มันสั่นเนี่ยปกติถ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกธรรมศาสตร์ถ้าใส่ปุ๋ยมันจะหน่วยยาวเป็นแขนเลย
บ่
จ้าหน่วยยาวพันธุ์นี่ยาว
อันนี้ปลูกธรรมศาสตร์แล้ววะ
ธรรมศาสตร์ถ้าใส่ปุ๋ยมันจะยาวผีเลยเป็นแขน
โอ้
มันมีพันธุ์มันอยู่นี่ยาวๆอยู่แต่มันก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
หมอกยังบ่จางเลยเนาะแม่
จ้า
โมงแล้วเด้อพี่น้อง8 โมงเช้าแล้วจ้ะ
แม่น
อยู่ติดภูเขาอำเภอน้ำยืนเฮา บรรยากาศก็ดีพี่น้อง
บรรยากาศดีแห้ง บ่มีหวานมียา
ใช่มันสิเต็มแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
อาบน้ำซะอันนี้ แห้ง
ตักมาอาบเอาเพราะมีลางเทื่อก็ไปอาบบ้านน้ำประปาก็มาหน้า
จ้ะ
ลางเทื่อสุกเสริญก็อาบ น้ำสา อาบน้ำสา อันนั้นเป็นมะทั่วปี
อืมนี่
จ้า
ตัวปี
มันเบิ
แสดงว่ามีตำ
ดซ้ำ
ตลอดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เก็บตำ พอได้ตำไป
ข้าวโพดแล้วก็ปลูกสลับหมุนเวียนไว้ ยามมายามใดก็เห็นของกินสวนอยู่เลยจ้ะ
อ๋อผ่านอยู่เลยบ่คะ
เที่ยวมาเรื่อย
อืม
ๆยามแล้งเอาข้าวออกได้ปลูกหยังบ่แม่
ปีนี้ เพิ่นว่าอยากลงหมักโม่หรือสิลงถั่วเขียวก็บ่ทันรู้ว่าสิลงแบบใด ก็บ่รู้ว่าสิลงแบบใด
โอ้
อันนี้ถั่วปี
ปิ้งตับไก่กินกับตำบักถั่วก็แล้วค่ะไปได้เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่นหาปูหาปลากินไป
กบกับต้นลงน้ำตามโดดพี่น้อง
ปีนี้มีกบมีหอย
จ้า
กบก็มีหอยก็มีหอนหวกปีนี้สอนหวกมกเลยเพราะมันบ่มียาเด้บ่เคยเล่นยา
โอ
พันธุ์นี้บ่เคยเล่นยา
้ อัน
แถวอื่นเขาฉีดเบิดยาฉีดยาคุมฉีดยาไข้
หน้าทงนี่ยังมีหวกอยู่แม่นบ่จ้ะ
แม่นปีนี้มกเลยมกหวกมีแต่ตัวใหญ่ๆมกบีบขี้มกใส่ผักกะแยงธรรมศาสตร์
โอ้ย อันน้ำยืนเฮาบ่เห็นไผลงเฟซว่าสอนหวกอยู่ อันหนูได้ไปสอนอยู่ร้อยเอ็ดพุ่น
บ่
จ้า
เอ้า
เดินทางไปฮอดร้อยเอ็ดไปสอนหวกแหมทางนั้นเขาบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะ
แม่นนี่มีพันธุ์เดียวนี่บ่ค่ะบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า
ก็เลย เดี๋ยวสิได้ขอเบอร์โทรแม่ไว้ยามนั่น <laughs> สิมาสอนฮวกนำแม่นะจ๊ะ
จ้าจ้า เอามาเลยมาเลยสอนได้กินได้เพราะว่ามันปลอดสารพิษเฮาบ่มียาซ้ำสิกิน มันบ่ใส่ปัญหาดอกบ้านนอกเขาหากินได้มันบ่ได้ซื้อได้ขายคือในเมือง
มันเกี่ยวกันอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าบ่ใส่สารพิษสารเคมีก็ กบปลาก็พอได้กิน
แม่นมันมีมาแต่ก่อนมันให้ลูกคนงานเพิ่นเฮ็ดแต่กี้เอาลูกจ้างลงมันสิบ่มีหยัง
โอ้
มันหก มันหกแล้วก็มันก็เพิ่นก็ฉีดยาฆ่าหุ่นมันก็บ่มีมา
เออ จังว่าหลังๆมานี่เห็นตั้งแต่เราดำเอาพี่น้อง <laughs> ดำแล้วก็มัดเห็นอันอีหยังก็พักใส่ไม้คันหลาวพร้อมนะ
มาหาบคือ จ้าแม่น
จ้าแบบโบราณมากแฮงแนวนั้น
แต่ว่าสมัยคุมื้อเขาก็บ่ค่อยเฮ็ดดอกวัยรุ่นเขามันเป็นนำสมัยเพิ่น
จ้า พี่น้องโอ้ มากหลายเลย
เป็นนำสมัยเพิ่น
เถียงนาแล้วก็เป็นตาอยู่สะอาดสะอาดพี่น้อง หมาน้อยก็เป็นตาฮักแฮง
พุ่นตัวนั้นเป็นพันอยู่ในหันขังไว้สองตัว
บ่ โอ้ขังไว้พร้อม
จ้า
ชีวิตอยู่แนวนี้มีความสุขเด้เนาะพ่อเนาะ
จ้า
จ้า
มักอื้อ มักอื้อก็ เก็บไปหลายซ้ำแล้วล่ะมันยังมื้อหนึ่งบ่ทันได้แก่
พี่ใกล้ๆเตาไฟเราก็มีแต่ของกินเด้อพี่น้อง <laughs> เราขยันอีหลีพี่น้อง
จ้า เออ อันนี้ก็ขิง
เออ
แล้วก็ปลูกสะระแหน่แล้วก็มีผักงูเสือผักอีตู
ใส่ถุงไว้
อันนี้มีพุ่นบักอื้อทั้งพุ่น
โอ้
แต่ว่าปลูกไปแน่นี่ก็บักพริก
ต้องลอง เหน็บไว้เบิดอโลดเนาะ
ค่ะนี่ใบเบิดเลย
<laughs>
อันนี้ผักหวานป่ายังบ่เกิด
โอ
ตัวนี้นี่มันเป็นจั่งใดบ่ได้รดน้ำมันเป็นผักแพรวกับอัน
้ จ้ะ
กกอันนั้นน่ะอันอิหยังล่ะผักเม็ก
จ้ะ
ตาย บ่ได้รดน้ำค่ะแต่ไปธุระ
สะออนแต่บักพริกเนาะบักพริกดกต้นใดก็ได้
จ้า นี่บ่ค่อยได้อยู่4-5 มื้อยังหกมันนี่เมียน
เอ อ
พริก
คลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาบรรยากาศชีวิตคนนอนนาจ้ะพี่น้อง
จ้า อ๋อ อยากเบิ่งอยากเที่ยวอยากชมเนาะ
มาฝาก อยากเบิ่ง หมอกก็ยังบ่ทันจางอยู่
มื้ออื้อก็อยู่ฝั่งพู้นจ้า หมอกก็บ่ทันได้จาง
มานอนนาก็พอได้ปลูกของกินของอยากพี่น้องเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
แม่น พอได้กิน
บ้านหาก็เก็บกินอยู่ใกล้ๆมือ
จ้าปลอดสาร
ปลา
กกกล้วยก็ปลูกมันก็ปลูกกกกล้วยทะนี้
โอ
ก็จะแม่น
กล้วยก็สิอยู่เป็นสายทางเข้ามาน่ะพี่น้องนะ
จ้ากล้วยทะนี
จ้ะ
ปลูกมันถ้าพุ่นก็กล้วยทะนีปลูกมัน
กะง่ายๆเนาะแม่เนาะคันเขาน้ำยืนเฮาก็สิอยู่ฝั่งซ้าย
จ้า จ้า
อันถ้ามีผู้อยากมาแวะเล่นน้ำได้บ่แม่ชมบรรยากาศ
ได้
คันแนมเขามาเห็นคนอยู่เนาะ
แม่น
ก็แวะมาเล่นนำแม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แม่หนูนาจ้ะ
จ้า
คลิปนี้ก็ ขอบคุณแม่หลายๆจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เก็บบรรยากาศไปฝากพี่น้องเฮาลูกหลานจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะเดี๋ยวไปขอบคุณพ่อก่อน
มาแวะ
ขอบคุณพ่อหลายๆจ้า มืดจักหน่อยพี่น้อง
แม่น จักหน่อยนี่บักม่วงบักมีบักมันบักสีดาสีดาก็กำลังเป็นดอกดอกเลยเด้บักสีดา
ข้าวเดียวบ่แม่ปลูก
จ้านั่นเด้นี่นั่นเด้บักสีดา
จ้า
สีดาพันธุ์เตี้ยเพิ่น โอ้ยเมื่อวานหลานเพิ่นเก็บมันเลยบางแฮง บ่มีเวลาได้เก็บ
เอาไปงามค่ะ
อันนี้ก็ว่าสิไป ตัดใหม่ให้เฒ่าแก่เพิ่น
เกี่ยวข้าวยามแม่เพิ่นหาบข้าว
จ้า
พี่น้องเข้ามาเล่นนำแม่อีก
มาเด้อมาเด้อกินข้าวถ้าข้าวใหม่ได้ก็ได้กินข้าวใหม่บ่แล้วมาส้มได้อยู่แต่สิบ่ได้กินข้าวใหม่มันบ่ทันได้แล้ว
จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า